ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ร่วมสนับสนุนโดยสายการบินไทยสมายเพราะทุกการเดินทางจะมีแต่รอยยิ้ม ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสค่ะ สายการบินไทยสมายรอยยิ้มฟูฟ้าวันนี้จะพาเราไปแอวเชียงใหม่กันนะคะ อากาศกำลังดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สะดวกปลอดภัยนะคะ รวดเร็วทันใจกับ เอลวิสค่ะนะคะ อิงอิงมั่นใจกับ เอลวิส นะคะ เพราะมีบริการประกันภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ วันนี้น้องณภัทรนะคะ จี เอ็ม ของโรงแรม Raya Heritage เนี่ยมารับเราด้วยตัวเองเลยสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
โอ้ยหอมจังเลยดอกพุด
อันนี้เป็นดอกไม้ต้อนรับจากโรงแรม
หอมจังเลย
ดอกเกตวาค่ะ
ดอกเกตวาเหรอคะ
ใช่ค่ะเมืองเหนือเราเรียกว่าดอกเกตวาเจ้า
โอ้ยดูเหมือนดอกพุดเลย เกตวา อืมหอมจัง
เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องเสิร์ฟ welcome drink นะคะ เป็นน้ำรากบัวค่ะ
ค่ะ โอ
แล้วก็ผ้าเย็นค่ะ
้ ขอบคุณค่ะ ดูสิคะเนี่ยสวยงาม อืมหอมด้วย
<laughs> ทานได้นะคะนี่รากบัวที่เราใช้รากบัวเพราะว่าเราอยู่ติดริมแม่น้ำปิงนะคะ
ค่ะ
ก็เลยใช้เป็นน้ำรากบัวเสิร์ฟแขกที่มาเข้าพักค่ะ
อ๋อ กับบรรยากาศร่มรื่นริมแม่น้ำปิงแบบนี้
ค่ะ
สามสิบแปด ห้องพอเหรอคะ
สามสิบแปด ห้องจริงๆแล้วว่าในพื้นที่ประมาณ สี่ ไร่กว่าๆ แล้วก็ Facility ที่เรามีน่าจะเพียงพอในการให้บริการแขกนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำ ฟิตเนส สปา ลานชาสำหรับเครื่องดื่มชา
อืม โห ใช้ไม้ไผ่ขัดแตะสานทั้งเสาต้นซุง
เชิญเลยค่ะใช่ค่ะ
โอ้ ดูแล้วแบบสบายตา
อันนี้ก็เป็นห้องที่เรียกว่าครามภูสวีทอย่างที่บอกนะคะ
ค่ะ
ก็ใช้การย้อมครามเป็นสิ่งที่เรานำมาตกแต่งในห้องพักหมอนต่างๆที่เราใช้นะคะ
อืม ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
โอ้โห ที่เขาบอกว่าเตียงดุจวิญญาณกับหมอนขนเป็ดเนี่ย อิงอิงเชื่อแล้วค่ะ ดอกไม้ก็ดอกไม้จริงนะคะเนี่ย ดูสิคะเนี่ย ทุกอย่างสร้างสรรค์บรรจงลงตัวสวยงามมากค่ะ ได้เห็นวัสดุพื้นถิ่นนะคะ
ค่ะ
มาแบบโอ้โห interior ข้างในเรียกว่านี่สนับสนุนภูมิปัญญาท้องถิ่นจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ จริงๆ ห้องพักนี่เราเรียกว่าครามพูสวีทนะคะ เป็นการใช้วัสดุพื้นถิ่นที่เป็นผ้าทอต่างๆ ที่ย้อมครามธรรมชาติ แล้วก็เรายังมีวัสดุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสาดแยงที่เรานำมาประยุกต์ใช้ในการทำเป็นที่นั่งในห้องพัก การใช้สีต่างๆในห้องเนี่ยค่ะ แม้แต่กระทั่งผ้าม่านในห้องพักเองอะค่ะ ก็ยังเป็นเฉดสีที่เป็นสีคราม แนะนำเลยค่ะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้านหน้าด้วยนะคะ
สวยงามค่ะ และที่สำคัญสบายตาลงตัว และที่ดีที่สุดเลยนะคะคือคืออาหารค่ะ อาหารของที่นี่เนี่ยสุดยอด เดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้าด้วยกันค่ะ โอ้โหเมนูเช้าเลือกใหญ่ขนาดนี้เหรอคะปุ้ย
ใช่ค่ะ เมนูอาหารเช้าของเราอยากให้แขกผู้เข้าพักได้รับ อ่าประสบการณ์ในการทานอาหารเช้าอย่างเต็มที่เลยค่ะ ก็อาหารเช้าของเราจะมีอาหารที่ใช้วัตถุดิบเป็นออร์แกนิกเลยค่ะ จากสวนริมตลิ่งก็มีนะคะพี่หญิงแล้วก็จากชุมชนชาวบ้านในเชียงใหม่นี่แหละค่ะ
แต่เลือกไม่ถูกเลยค่ะ มันเยอะมากเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าแบบจะเยอะขนาดไหน
ใช่ค่ะ ไทยเอเชียใช่ค่ะ
แล้วแต่สั่งเลยใช่ไหมคะ
แล้วแต่สั่งค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จอ่ะมาดูอาหารเช้ากันดีกว่าค่ะ โอ้โหอะไรมันจะเยอะขนาดนี้คะก็จุกกระจิกนิดๆหน่อยๆ
ค่ะ
ก็คือพูดง่ายว่าอยากกินอะไรได้กินทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีตั้งแต่ออมเล็ตยันข้าวมันไก่เลยค่ะพี่หญิง
โอ้โหเช้าแล้วจะกินเที่ยงนี่เผื่อเที่ยงเลยเหรอคะเนี่ย
เปิดเที่ยงเลยค่ะเราอยากให้ได้ทานอาหารเช้าอย่างมีคุณภาพและดีที่สุดเลยค่ะ
โอ้โห มาถึงที่นี่แล้วน้องปุ้ยอยาก recommend สปาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ที่นี่เราเรียกว่าไอวันสปานะคะ สปาของเราเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์ในเรื่องของกลิ่นสมุนไพรซึ่งจริงๆเรามี
ค่ะ
สอง ห้องนวดนะคะ แล้วก็ หนึ่ง ห้อง steam ซึ่งเป็นห้องอบตัว
อื ม
ก็เลยอยากจะแนะนำให้พี่อิงอิงได้ลองทำ steam หรือว่าการอบตัวด้วย พร้อมๆไปกับการทำทรีทเมนต์ในห้องทรีทเมนต์ของเรา
โอ้ สุดยอด
ค่ะ
ต้องลองค่ะ สี่สิบองศาค่ะ หอม หอมกลิ่นแบบสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ ต้องมาลองค่ะ อิงเชื่อค่ะว่าถ้าทุกคนเนี่ยได้มาผ่อนคลายแบบนี้ นอกจากจะได้รับเรียกว่าบำบัดยาทางใจแล้วนะคะ สุขภาพก็จะดีตามมาด้วยค่ะ รายา Heritage เนี่ยก็เรียกว่าดูแลในเรื่องของสุขอนามัยให้กับผู้ที่มาใช้สปาอย่างดีเยี่ยมนะคะ เรียกว่าไม่ต้องไปเสียเวลาเดินทุกอำเภอนะคะ ของทุกอำเภอมาอยู่ที่นี่หมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้สินค้าก็จากชุมชนชาวบ้านดีไซน์ช่วยร่วมกันออกแบบให้เขานำเสนอออกมาเป็นลักษณะที่เข้ากับคอนเซปต์ของโรงแรมค่ะก็เป็นการช่วยชาวบ้านไปด้วย
โอ้เนี่ยพี่อิงได้หมอนและหมอนเดี๋ยวจะจะสั่งไว้เลย
ใช่ค่ะ สีสวยมากเลยค่ะพี่หญิงแล้วก็เป็นย้อมครามธรรมชาติด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ เนี่ยสองสามชิ้นนี้ได้เลย
ค่ะ
เนี่ยหนึ่งสอง สามสี่ห้าชิ้น
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจองไว้ให้เลยค่ะได้ค่ะ
จองไว้เลยค่ะ เป็นอะไรที่สดชื่นมากเลยนะคะ เพราะว่าที่เชียงใหม่เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะหลังจากช่วงโควิดที่ปิดไป Raya Heritage เป็นอีกหนึ่งที่ที่วันนี้ EingEing มา recommend ค่ะว่าถ้าคุณมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วไม่ควรพลาด